สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมวพามาเที่ยวบ้านพี่พรทิพย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่พรทิพย์มีอะไรแนะนำบ้างคะบอนสีสวยๆจ้ะ
อันนี้มี
ไก่
ไก่
ไก่แก้วไพฑูรย์
ไก่ไก่แก้วไพฑูรย์ค่ะ ต้นละร้อยค่ะ
จ้ะมีสองต้นใช่ไหมคะ
สองต้นค่ะ
ค่ะ
อันนี้แดงสยามมีสองต้นค่ะ ต้นละสองร้อยค่ะ
ค่ะ
อันนี้นายจันหนวดเขี้ยวค่ะ ต้นละสามร้อยค่ะ มีอยู่สองต้นนะคะ
จ้ะ
แล้วก็หนุมานเข้าเฝ้าสองร้อยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บรรทัดอันนี้นี่นี่เราแมวชอบอันนี้เนี่ยถุงเงินถุงทองเนี่ยขายยังไงเอ่ยไซส์เนี้ย
ี อ๋อ ต้นละเจ็ดสิบบาท สามต้นสองร้อยค่ะ
อือหือท่านผู้ชมขารีบมานะคะ มีเยอะไหมคะพี่พรทิพย์
ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูเนาะเอาเดี๋ยวก่อนมาทางนี้ค่ะนางไหมก่อนค่ะพี่พรทิพย์นางไหมนางไหมเท่าไหร่คะ
นางไหมเจ็ดสิบบาทค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมป้ายสวยๆเนาะเจ็ดสิบบาทไม่แพงนะคะท่านผู้ชมขารีบมานะคะอ้าวต่อไปเลยค่ะ
แดงมากเลยค่ะ อันนี้นางฟ้าจำแรงค่ะ
ค่ะ
สองร้อยค่ะ
จ้ะโอ้โหสวยท่านผู้ชมป้าแมวไม่ เอฟ นะไว้ให้ท่านผู้ชม เอฟ ก่อนอะ
อันนี้ตะละแม่ตะละแม่จันทาค่ะ
ค่ะ
สองร้อยค่ะ
ค่ะสวยๆเลยไซส์
แล้วก็กุมภกันค่ะ
จ้ะ
สองร้อยค่ะ ไซส์นี้สองร้อย
อืมสวยมากค่ะ
ค่ะแล้วก็มีไซส์ร้อยห้าสิบค่ะ ไซส์เล็กค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็มีหนุมานจองถนนค่ะ
แล้วอะไรแดงๆนู้นยังไม่แนะนำเลย
อันนี้นายจันเหมือนกันค่ะพี่แมว
อ๋อค่ะเดี๋ยวเอานี้ก่อนหนูมาใกล้ๆตรงนี้ไปไล่ไปเรื่อยไปเลยนี่อะไรเอ่ย
อันนี้ขุนศรีคชคงค่ะ
เท่าไหร่คะไซส์นี้
ไซส์นี้ร้อยห้าสิบค่ะ
จะมีสองต้นเนาะแล้วต่อมาที่กัดสีแบบนี้ล่ะ
ค่ะ อันนี้ขอสองร้อยค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ขุนศรีคชคงเหมือนกันค่ะ ไม้แยกหน่อค่ะ
สองร้อยเนาะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะดูสิคะต้นโตสูงกัดสีเนาะต่อมาอันนี้ก่อนค่ะสาวสันกำแพงไหม
อันนั้นสาวสันกำแพงค่ะ
เท่าไหร่คะ
ต้นละร้อยค่ะ
จ้ะอันนี้เลยค่ะ
หนุมานออกศึกค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะท่านผู้ชมคะออกศึกนะคะสองร้อยห้าสิบเนาะมีต้นเดียวเนาะ
อันนี้เท้าพันตาค่ะ
เท่าไหร่คะ
เท้าพันตาสองร้อยค่ะ
จ้ะท่านผู้ชมรีบมานะคะเท้าพันตาสองร้อยนะคะต่อมาค่ะ
ไก่ทองประเสริฐค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ไซส์นี้สองร้อยค่ะ
ค่ะอ่ะต่อมา
สองร้อยหมดเลยค่ะ
สองร้อยหมดเลยนะคะไก่ทองประเสริฐทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ แล้วก็หนุมานจองถนนค่ะพี่แมวหนุ
เท่าไหร่คะ
สองร้อยบาทค่ะกัดสีแล้วนะคะ
จ้ะ อุ้ยชายชนเท่าไหร่เอ่ย
ชายชนไซส์นี้
จ้ะ
แปดร้อยบาทค่ะ
อืมท่านผู้ชมรีบมานะคะกัดสีแล้วด้วยไก่ราชาวดีค่ะ
ค่ะ ไก่ราชาวดีร้อยยี่สิบค่ะ
จ้ะอ้าวหงเหินฟอร์มที่สวยเลยค่ะ
หงสุวรรณค่ะ
เออหงตะวันว่าเท่าไหร่จ๊ะ
ฟอร์มนั้นสองร้อยค่ะ
จ้ะแล้วฟอร์มนี้ล่ะคะ
ฟอร์มนั้นร้อยห้าสิบ
จ้ะแล้วสหเดชะเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบบาทค่ะต้นใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม ฟอร์มใหญ่นะคะเจ็ดสิบบาทเนาะแล้วอะไรเอ่ยแดงๆเนี่ย
อันนี้แดงอุบลค่ะ
จ้ะเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
แล้วนางไหมไซส์ใหญ่ล่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ขายเขาเขาจองไว้แล้วค่ะ
อ๋อเขาจองแล้วเนาะหนุมานอมพระพาขายไหมคะ
ค่ะ อันนี้สองร้อยค่ะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็มีไก่
ไก่ ไก่ไก่สุกสงวน
ไก่สุกสงวนค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมค่ะดูสิคะในตู้เห็นไหมถุงเงินถุงทองเจ็ดสิบบาทสูงสวยมากนะคะไม่แพงนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆออกกัดสีแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าแมวพามาดูเรื่อยๆไก่ทองนี่ทุกกระถางเลยคะสองร้อย
ค่ะทุกกระถางเลย
และเพชรพันล้านที่ออกสีแบบนี้แล้วคะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
ทุกกระถางใช่ไหมคะ
ทุกกระถางเลยค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเริ่มออกสีกัดกัดเป็นเม็ด สีเพชรพันล้านนี่คือต้นพ่อต้นแม่เขานะคะท่านผู้ชมคะ
ต้นแม่สวยมากค่ะ
นี่นะคะเขาจะกัดแบบนี้เลย นี่นะคะท่านผู้ชมเพชรพันล้านนะคะท่านผู้ชมค่ะมีอะไรแนะนำอีกคะ
แล้วก็จะมีร้อยบาทค่ะ
ไดมอนด์เฮดนะคะท่านผู้ชมหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะแมวมัน มันจะเป็นใบหยิกๆใช่ไหม
มันจะเป็นใบหยิกๆค่ะ
อืม นี่นะคะท่านผู้ชมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ไดมอนด์เฮดหนึ่งร้อยบาทเนาะ
ค่ะแล้วก็แบ็คเมจิค่ะ
แบ็คเมจิกตาย
ค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่คะเจ็ดสิบบาทแล้วนี่ล่ะ
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมใครชอบไหลด่างรีบมาเลยนะทุกกระถางห้าสิบบาทใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะแล้ว
อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะเลมอนลามค่ะ
แต่เลมอนลามอือหือ ป้าแมวว่าไอ้หน้าหยิกๆนะถูกมากเลยเนาะมีอะไรแนะนำอีกจ๊ะว่ามาเลย
<laughs> ใช่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะมี
แค่นี้เนาะ
กำลังเริ่มผ่าใหม่ค่ะ
อืมแต่นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวพามาดูอีกรอบนึงเนาะนางไหมนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมรีบมาเนาะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ถุงเงินถุงทองเจ็ดสิบบาท ที่สวยๆนะคะออกศึกเท่าไหร่นะ
ออกศึกสองร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะนี่นะคะท่านผู้ชมรีบมานะออกศึกค่ะว่าแมวก็สวัสดีกับบอนสีของพี่มั่มวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเพชรพันล้านเจ็ดสิบนะคะท่านผู้ชมบอนสีของไทยเราสวยๆนะคะสวัสดีค่ะ